น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวครับผม น้องมาดูรถเกี่ยวด้วยครับเด้อ เอาไว้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง เบิ่งรถเกี่ยวพี่น้อง รถเกี่ยวเขาพี่น้องมื้อนี้ รถเกี่ยวเขาได้อพี่น้อง เกี่ยวดีบ่พี่น้องเกี่ยวดีบ่เกี่ยวดี ในคอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อให้คอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าเกี่ยวดีกดหนึ่งมาเลยเด้อครับเด้อเกี่ยวดีกดหนึ่งมา ชาวตำบลหนองเต่าสุขุสุขคนนะครับเด้อฝากกันแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง ในการทำคลิป การทำคลิปนะครับ คลิปเล็กๆน้อยๆพี่น้องเป็นน้ำจิ้มครับผมเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เอาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับมาเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้อง ดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ เบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอา ถ้าเกี่ยวดีกดหนึ่งมาเด้อพี่น้องกดเกี่ยวดีกดหนึ่งมา กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่น้อง ครับ รถเสียหมดครับผมรถรถเสียหมดครับ รถเสียหมดครับผม เป็นรถเสียหมดนะครับ รถเสียหมดเด้อพี่น้องเด้อ ภาพอาจสิไกลแหน่จักหน่อยพี่น้องเบอร์เบอร์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอาจสิบ่เห็นนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง อาจอยู่ไกลแหน่พี่น้อง ยินเสียงแต่เครื่องแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นครับ กำลังเกี่ยวข้าวพี่น้องกำลังเกี่ยวครับผม เป็นเกี่ยวข้าวเหนียวพี่น้องเกี่ยวข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวเหนียวข้าวเหนียวงานใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามอิหยังก็งามเบิดแล้วพี่น้อง แล้วกดไลค์กด love ด้วยนะครับกดไลค์กด love ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเล็กๆน้อยๆแหละครับผม บ่มีหยังหลายดอกครับผม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ พูนอยู่สูงๆพุ่นล่ะพี่น้อง มาเบิ่งเขานี่พี่น้องครับเบิ่งเขาเบิ่งเขาเนี่ยครับเขาเกี่ยวแล้วครับนี่ เขาเกี่ยวได้นี่พี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ใบมะกรูดมะนาวพี่น้อง เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อครับรถเกี่ยว มีพุ่นแล้วครับรถเกี่ยว ไกลๆพุ่นแล้วครับ ก็สิแล่นมาฮอดพี่น้องเอ้ยไกลไกล ก็สิแล่นมาได้พี่น้องไกลเติบครับ ระยะทางไกลเติบนะครับ จากน้องเตาพี่น้องจากน้องเตาครับผม สำหรับปีคลิปแล้วพี่น้องสำหรับปีคลิปทุกอย่างนะครับเป็นคลิปหมด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใบมะกรูดมะนาวพี่น้องเอ้ยบักเบอร์ บักเบอร์บักนาวเอามาให้หลายๆเด้อพี่น้องเอาบักนาวบักเบอร์มาให้หลายๆเนี่ย คลิปนี้ก็มีอย่างไรแล้วพี่น้องเบิ่งรถอยู่มาไกลหนึงพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ด้วยเด้อครับเด้อสวัสดีครับ